สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2025-2026 ในรอบที่ 3 คืนวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ปรากฏว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้กริมบี้ทาวน์0-1 ด้านเบรนท์ฟอร์ดเสมอกับแอสตันวิลล่าในเวลา 1-1 ทำให้ต้องมีการดวลจุดโทษหาทีมเข้ารอบ ปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 4-2 ขณะที่คริสตัลพาเลซเสมอกับมิลวอล 1-1 ต้องดวลจุดโทษหาทีมเข้ารอบ ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเอาชนะไป 4-2 ทำให้กริมบี้ทาวน์เบรนท์ฟอร์ดและคริสตัลพาเลซผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ต่อไปนะคะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 ปรากฏว่าสวอนซีเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 ส่งผลให้สวอนซีสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2025-2026 ในรอบที่ 3 คืนวันอังคารที่ 23 กันยายน 2568 1:45 น.ลินคอล์นซิตี้พบเชลซี วูฟแฮมตันพบเอเวอร์ตัน ฟูแล่มพบกับแคมบริดจ์ยูไนเต็ด วีแกนแอตเลติกพบกับวีคอม บาร์นสลีย์พบไบรตัน เบอร์ลี่พบกับคาร์ดิฟ เร็กซ์แฮมพบกับเรดดิ้ง และลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตันเวลา 2 นาฬิกา คืนวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2568 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบกับแมนซิตี้เวลา 1:45 น.และเวลาเดียวกันนิวคาสเซิลพบเบรนท์ฟอร์ด สเปอร์พบกับดอนคาสเตอร์ ขณะที่พอร์ตเวลลงสนามพบอาร์เซนอลเวลา 2 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel